มันไม่ผิดที่คนอ่อนแอจะรวมกลุ่มกัน แต่คนแข็งแกร่งจะไม่แบ่งปันอย่างยุติธรรมกับคนอ่อนแอ อย่างน้อยลี่ฉิงซานก็ไม่ หัวใจที่เย่อหยิ่งและโดดเดี่ยวของเขาไม่ต้องการความอบอุ่นจากคนแปลกหน้า เพียงเสี่ยวอันผู้เดียวก็เพียงพอแล้วที่จะเป็นครอบครัวของเขา การแสดงออกของกลุ่มผู้บ่มเพาะสันโดษเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จอมยุทธหญิงที่ต้องการแบ่งปันร่างกายของนางก่อนหน้านี้สาปแช่งด้วยความโกรธ เห็นแก่ตัว ผู้บ่มเพาะสันโดษทั้งหมดกล่าวเหมือนบทสวดมนต์ เห็นแก่ตัว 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 คลื่นเสียงที่โอบล้อมลี่ฉิงซานทำให้กองไฟสั่นไหว เงาที่ฉายบนผนังกลายเป็นบิดเบี้ยวราวกับพวกเขาเป็นปีศาจที่ต้องการพุ่งเข้าหาเขา ลี่ฉิงซานใช้เหล็กเขี่ยกองไฟและถาม เจ้าเติมสิ่งใดลงในกองไฟ นักพรตชิวรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ข้าไม่รู้ว่าเจ้ากำลังกล่าวสิ่งใด ลี่ฉิงซานกล่าว เสียงของเจ้าก็พิเศษเช่นกัน มันทำให้ข้าหวนนึกถึงเรื่องในอดีต การร้องเพลง เต้นรำ และเครื่องหอมของหอเมฆาพิรุณในเมืองเจียเผิงเป็นสิ่งที่เขาจดจำได้ขึ้นใจ เมื่อได้สัมผัสมาแล้วครั้งหนึ่ง เขาจะโง่ตกหลุมพรางเดิมเป็นครั้งที่สองได้อย่างไร นักพรตชิวก้มหน้าลง หากเจ้าเข้าร่วมสมาคมแสวงหาความยุติธรรมของเรา ข้าจะให้เจ้าเป็นรองผู้นำ จอมยุทธขั้นหกสองคนต้องการกล่าวบางคำ แต่ทั้งคู่ถูกหยุดด้วยการชำเลืองมองของนักพรตชิว โอ้ ไม่ ลี่ฉิงซานยิ้ม ข้าสามารถเข้าร่วม แต่ขอถามบางสิ่ง เจ้าจะผจญภัยใต้ดินในเทศกาลรวบรวมสมุนไพรหรือไม่ นักพรตชิวยิ้ม ข้าแก่เกินไปแล้ว ฮั่นเซียงกล่าว ผู้นำคือบิดาของเรา เขาคือความหวังของโลก แล้วเขาจะเข้าไปในสถานที่อันตรายเช่นนั้นได้อย่างไร เราจะหาสมุนไพรจิตวิญญาณด้วยตนเอง และนำกลับมาแบ่งปัน เดิมทีฮั่นเซียงเป็นคนฉลาดและมีไหวพริบ แต่ตอนนี้ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความจงรักภักดี และสิ่งที่เขาพูดก็นำไปสู่เสียงโห่ร้องสนับสนุน ลี่ฉิงซานได้รับความกระจ่างทันที คนที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ลงไปใต้ดิน และปล่อยให้คนอ่อนแอเสี่ยงชีวิตของพวกเขา ผู้อ่อนแอจะรวบรวมสมุนไพรกลับมาให้ผู้แข็งแกร่ง นี่ไม่เหมือนความสัมพันธ์พ่อลูก เห็นได้ชัดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายกับทาส นักพรตชิวใช้สมาคมแสวงหาความยุติธรรม เพื่อกดขี่ผู้บ่มเพาะสันโดษทั้งหมดที่นี่ สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ ผู้บ่มเพาะสันโดษเหล่านี้ยอมรับมันอย่างสมบูรณ์ พวกเขาเหมือนคนคลั่งลัทธิหรือศาสนาบางอย่าง พวกเขาถูกล้างสมองอย่างสมบูรณ์ นี่ไม่ใช่สิ่งที่สามารถสร้างขึ้นได้ในระยะเวลาอันสั้น ภายใต้การจ้องมองด้วยสายตาคุกคามของเหล่าผู้บ่มเพาะสันโดษ ลี่ฉิงซานส่ายศีรษะ เจ้ากับข้าไม่ได้เดินบนเส้นทางเดียวกัน นักพรตชิวกล่าวเสียงเย็น คนเห็นแก่ตัวไม่มีสิทธิ์อยู่บนโลกใบนี้ เจตนาสังหารอันเข้มข้นแทบทำให้เปลวไฟดับลง จอมยุทธมากกว่า 20 คนส่งพลังปราณให้กับนักพรตชิวที่เป็นเหมือนพ่อของพวกเขา พลังปราณของนักพรตชิวพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว มันทะลุระดับ 8 ไปอย่างง่ายดาย ก่อนจะไปถึงระดับ 9 และ 10 มันเป็นการร่วมมือที่น่าอัศจรรย์ ลี่ฉิงซานไม่แปลกใจอีกต่อไป ที่พวกเขาไม่กังวล แม้ต้องเผชิญหน้ากับเขาที่เอาชนะจอมยุทธขั้น 6 ได้ในการเคลื่อนไหวเดียว ลี่ฉิงซานรู้สึกเหมือนตนเองเป็นกระท่อมฟางริมทะเล ที่สามารถถูกคลื่นยักษ์กลืนกินเข้าไปได้ตลอดเวลา นักพรตชิวกล่าว ดูว่าข้าทรงพลังเพียงใด หากเจ้ายังยึดติดกับความเขลาและไม่ยอมละทิ้งความเห็นแก่ตัว มันจะมีเพียงความตายเท่านั้นที่รอเจ้าอยู่ เปิดใจและเข้าร่วมกับเรา จากนั้นเจ้าจะได้รับการปกป้องจากครอบครัว ในขณะที่เขากล่าว ผู้บ่มเพาะสันโดษคนอื่นๆก็พูดในสิ่งเดียวกัน คลื่นเสียงที่ดังกึกก้องทำให้กระท่อมหลังเล็กสั่นสะเทือน ผนังของกระท่อมสั่นไหวและเรืองแสง มันถูกจารึกไว้ด้วยสัญลักษณ์บางอย่าง ซึ่งทำให้มันดูแข็งแกร่งมาก ลี่ฉิงซานเหมือนติดอยู่ในกรงกับสัตว์ประหลาด ลี่ฉิงซานยืดตัวขึ้น และคุกเข่าข้างหนึ่งบนพื้น เขาถือวานกลืนวารีไว้ในมือและส่ายศีรษะ แค่นี้ ฆ่าเขา นักพรตชิวตะโกน จอมยุทธทุกคนรีบปลดปล่อยทักษะของพวกเขา รวมถึงยันต์และสิ่งประดิษฐ์ทางจิตวิญญาณออกมาอย่างบ้าคลั่งเพื่อฆ่าเขา บึ้ม บึ้มบึ้มบึ้ม ประกายไฟปะทุเป็นชุด สายลมกรรโชกแรงดูดเถ้าถ่านที่ดับแล้วขึ้นสู่อากาศ เมื่อฝุ่นควันกระจายหายไป ก้อนน้ำแข็งก็ปรากฏขึ้นแทนที่ ลี่ฉิงซานขดตัวอยู่ในบอลน้ำแข็ง เขาไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย นักพรตชิวเงยหน้าขึ้น เขาควบแน่นมือปราณขนาดใหญ่ และคว้ากุมบอลน้ำแข็ง บอลน้ำแข็งเริ่มเกิดเสียงแตกร้าว แม้มันจะแข็งแกร่ง แต่มันยังสามารถต้านทานพลังอำนาจของจอมยุทธมากกว่า 20 คน สุดท้ายบอลน้ำแข็งก็แตกเป็นเสี่ยงๆ มือปราณกดลี่ฉิงซานลงบนพื้น เลือดพุ่งออกมาจากปากของลี่ฉิงซาน เขาถาม เจ้าไม่เคยคิดที่จะไว้ชีวิตข้าตั้งแต่แรกใช่หรือไม่ เดิมทีข้าต้องการควบคุมเจ้า เพื่อที่ข้าจะได้ใช้พลังของเจ้า และได้รับสิ่งของของเจ้า แต่ข้าไม่เคยคิดว่าเจ้าจะหัวแข็งเช่นนี้ มีสิ่งใดจะสั่งเสียอีกหรือไม่ นักพรตชิวเดินเข้าไปหาลี่ฉิงซาน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความพึงพอใจของผู้ชนะ ลี่ฉิงซานกล่าวอย่างเฉยเมย นั่นคือทั้งหมดงั้นหรือ นักพรตชิวกล่าวด้วยความโกรธ ตาย เสี่ยวอันหมอบอย่างไม่มีความสุขอยู่ในป่าหิมะข้างหุบเขา และใช้กิ่งไม้วาดเล่นบนพื้นหิมะ เนื่องจากตะกร้าไม้ไผ่ถูกทำลาย ลี่ฉิงซานจึงให้นางรออยู่ที่นี่ อย่างไรก็ตาม ตั้งแต่ลี่ฉิงซานเข้าไปในกระท่อม กลิ่นอายของเขาก็หายไป มันทำให้นางรู้สึกไม่สบายใจ ทันใดนั้นความรู้สึกไม่สบายใจของนางก็ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างไร้สาเหตุ เสี่ยวอันยืนขึ้น และมองไปที่กระท่อมจากระยะไกล หลังจากลังเลอยู่ชั่วครู่ นางก็ตัดสินใจไปที่กระท่อม แต่ทันใดนั้นนางกลับรู้สึกได้ถึงบางสิ่ง นางหมอบลงอีกครั้ง ขณะที่นางสังเกตสภาพแวดล้อมอย่างระมัดระวัง ลูกประคำหัวกระโหลก2 เมตรลอยออกมาจากแขนเสื้อของนาง และกลายเป็นหัวกระโหลกขนาดเล็กมากสองอัน หนึ่งบินขึ้นไปบนท้องฟ้า อีกหนึ่งพุ่งลงไปในพื้นหิมะ เปลวไฟลุกโชนขึ้นในดวงตาของนาง ขอบเขตการมองเห็นของนางกว้างขึ้นอย่างมาก มันครอบคลุมหุบเขาทั้งหมด และมีรายละเอียดมากมาย นางสามารถมองเห็นใบหญ้าทุกใบบนพื้น เคล็ดวิชากระดูกขาวและความงามอันเป็นนิรันดร์สามารถมองผ่านภาพลวงตาทั้งหมด นางมองเห็นจอมยุทธมากกว่า 10 คนซ่อนตัวอยู่ไม่ไกล ทุกคนใช้ทักษะปกปิดกลิ่นอายที่ยอดเยี่ยม ร่างกายของพวกเขาแทบโปร่งแสงท่ามกลางโลกสีขาวของหิมะ อย่างไรก็ตาม เสี่ยวอันสามารถมองเห็นพวกเขาได้อย่างชัดเจน นางอดไม่ได้ที่จะกังวล นางไม่รู้ว่าจะติดต่อลี่ฉิงซานอย่างไร ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความพึงพอใจของนักพรตชิวกลายเป็นแข็งทื่อ เขามองบาดแผลอันน่าสะพรึงกลัวบนหน้าอกของตนด้วยความไม่อยากจะเชื่อ ลี่ฉิงซานยังนั่งอยู่ที่เดิม ขณะที่มือของเขาถือม้วนภาพอักขระปราณดาบเอาไว้ ในจังหวะที่นักพรตชิวพุ่งออกไป ปราณดาบที่ทรงพลังก็พุ่งสวนทางมา และทำลายการป้องกันของเขาลงอย่างง่ายดาย นักพรตชิวกล่าวด้วยความไม่อยากจะเชื่อ นั่นคือสิ่งประดิษฐ์ทางจิตวิญญาณระดับสูงสุดงั้นหรือ เหตุใดจอมยุทธที่อ่อนแอจึงสามารถครอบครองสมบัติหายากเช่นนี้ ลี่ฉิงซานยืนขึ้นและผลักนักพรตชิวเบาๆ ข้าพูดไปแล้วว่า นั่นคือทั้งหมดงั้นหรือ นักพรตชิวทรุดตัวลงบนพื้น พร้อมกับเลือดที่ไหลทะลักออกจากร่างกาย ดวงตาของเขาเบิกกว้าง เขาตายด้วยความเสียใจ ผู้บ่มเพาะสันโดษทุกคนตกตะลึง ลี่ฉิงซานส่ายศีรษะ ในความเป็นจริง นี่เป็นแผนการที่น่ากลัวมาก แต่การขังเขาไว้ในกระท่อมหลังนี้เป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดของพวกเขา หากนักพรตชิวโจมตีจากระยะไกล ลี่ฉิงซานจะพบกับความยากลำบาก แต่ในระยะประชิดเช่นนี้ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ชายชราจะสามารถหลบปราณดาบที่น่าสะพรึงกลัวของดาบดาวหาง เขาไม่มีโอกาสแม้แต่จะใช้ทักษะใดๆ ท้ายที่สุด นักพรตชิวก็ยังเป็นเพียงจอมยุทธขั้น 7 เขาไม่ใช่จอมยุทธขั้น 10ที่แท้จริง ปฏิกิริยาตอบสนองของเขาแย่ยิ่งกว่าชายสวมหน้ากากก่อนหน้านี้ การป้องกันของเขาก็ไม่โดดเด่น และไม่สามารถปิดกั้นพลังอำนาจของปราณดาบ ท่านผู้นำ ฮั่นเซียงคำรามและพุ่งเข้าหาลี่ฉิงซาน สวบ ดาบน้ำแข็งแล่นผ่านร่างของฮั่นเซียง ปลายดาบยื่นออกมาจากแผ่นหลังของเขา ด้วยดวงตาแดงก่ำ ฮั่นเซียงยังเดินหน้าต่อไป และต้องการคว้าไหล่ของลี่ฉิงซาน อย่างไรก็ตาม ร่างกายของเขาถูกแช่แข็งอย่างรวดเร็ว ภายใต้สายตาที่เย็นชาของลี่ฉิงซาน ฮั่นเซียงกลายเป็นประติมากรรมน้ำแข็ง ใบหน้าของเขาเป็นสีฟ้าและซีด มันดูดุร้ายราวกับทูตผี ลี่ฉิงซานบิดด้ามจับ รูปปั้นน้ำแข็งแตกเป็นเสี่ยงๆ และกระจายอยู่บนพื้น ดาบน้ำแข็งหายไปก่อนจะปรากฏด้านหลังลี่ฉิงซานในเสี้ยวพริบตา มันตัดศีรษะของจอมยุทธอีกคนที่เหวี่ยงดาบเข้ามาหาเขา ด้วยการตายของนักพรตชิว ผู้บ่มเพาะสันโดษทั้งหมดจึงกลายเป็นโกรธแค้น พวกเขาไม่สนใจสิ่งใดอีกต่อไป หลังจากทั้งหมด ลี่ฉิงซานฆ่าพ่อของพวกเขา มือหลายสิบคูยื่นออกมาพร้อมกับสายตาแห่งความโกรธเกรี้ยว เขารู้สึกราวกับโลกหมุน และรู้สึกวิงเวียนเล็กน้อย ตามความคิดของเขา ดาบน้ำแข็งกลายเป็นพร่าเลือน มือเจ็ดข้างลอยขึ้นสู่อากาศ ขณะที่ขาทั้งสี่ข้างถูกตัดออก ชายผู้หนึ่งถูกผ่าร่างออกเป็นสองส่วน จอมยุทธหญิงที่ต้องการแบ่งปันร่างกายของนางถูกตัดผ่าที่เอว โชคดีที่ไม่มีผู้ใดรู้สึกเจ็บปวด เพราะความหนาวเย็นแทรกซึมเข้าไปในร่างกายของพวกเขา ทำให้ศพกลายเป็นน้ำแข็ง ก่อนจะแตกเป็นเสี่ยงๆตกลงบนพื้น จากชีวิตสู่ความตายใช้เวลาเพียงเสี้ยวพริบตา เป็นเพียงเวลานี้ที่กระบี่บินพุ่งตรงไปยังขมับของลี่ฉิงซาน เขายกมือขึ้นคว้ากระบี่โดยไม่หันกลับไปมอง กระบี่บินสั่นเหมือนงูตัวน้อยอยู่ในกำมือของเขา แต่มันไม่สามารถหลบหนี ลี่ฉิงซานเอียงศีรษะและสบตากับจอมยุทธขั้นหกที่ปล่อยกระบี่บินออกมา เขาโยนมันออกไปอย่างไม่ใส่ใจ กระบี่บินพุ่งออกไปอย่างไร้การควบคุม และฝังลึกเข้าไปในเสาไม้ จอมยุทธขั้นหกอีกคนทิ้งตัวลงบนพื้นด้วยความตื่นตระหนก หากไม่ใช่เพราะปฏิกิริยาตอบสนองที่รวดเร็วของเขา เขาคงหัวขาดไปแล้ว คนทั้งสองเป็นบุคคลสำคัญของสมาชิกแสวงหาความยุติธรรม บางทีอาจเป็นเพราะความแข็งแกร่งที่เพิ่มสูงขึ้น พวกเขาจึงไม่ได้คลั่งไคล้ลัทธินี้เท่ากับคนอื่นๆ จอมยุทธขั้นหกคนหนึ่งต้องการโจมตี ขณะที่อีกคนต้องการหลบหนี ลี่ฉิงซานจับดาบน้ำแข็งด้วยมือทั้งสองข้าง เขาเหวี่ยงปลายดาบไปด้านหลัง และก้มตัวลงเล็กน้อย จากนั้นเขาก็หายตัวไปพร้อมกับลมหนาวที่กรรโชกแรง เขาเหมือนมังกรน้ำแข็งที่คำราม และพุ่งเข้าหาศัตรู ผู้บ่มเพาะสันโดษที่กีดขวางเส้นทางของเขาถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และกลายเป็นส่วนหนึ่งของเศษน้ำแข็งบนพื้น จอมยุทธขั้นหกตกใจ แต่เขายังสามารถหยิบยันต์ระเบิดเพลิงสีชาดออกมาและคำราม ตาย จอมยุทธขั้นหกอีกคนกรีดร้อง อย่า ยันต์ระเบิดเพลิงสีชาดส่งมังกรเพลิงบินออกไป มังกรน้ำแข็งปะทะมังกรเพลิง บึ้ม หุบเขาทั้งหมดสั่นสะเทือน กระท่อมหลังเล็กที่เงียบสงบถูกคลื่นพลังพัดหลังคาปลิวไปหลายเมตร และฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ควันสีขาวโพยพุ่งออกมาจากกระท่อม โครงสร้างส่วนใหญ่ของกระท่อมยังไม่บุบสลาย แต่เปลวไฟก็ลุกไหม้ขึ้นทุกหนทุกแห่ง หลายสิบร่างที่ลอบเดินเข้าใกล้สถานที่ที่เงียบสงบแห่งนี้ รีบหมอบลงกับพื้น และมองไปที่กระท่อมด้วยความตกใจ เสี่ยวอันผ่อนคลายลงเล็กน้อย นางสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของลี่ฉิงซานอีกครั้ง วานกลืนวารีในมือของลี่ฉิงซานกลายเป็นรูปร่างที่แปลกประหลาด ด้านหลังของดาบขยายออกไปทุกทิศทุกทาง และก่อตัวเป็นบอลน้ำแข็งห่อหุ้มลี่ฉิงซานเอาไว้ มันบางมาก แต่มันก็เพียงพอที่จะป้องกันแรงระเบิด ด้านหน้าของใบมีดพุ่งออกไปเหมือนหอกที่ทะลวงร่างของจอมยุทธขั้นหกและตอกเขาติดกับผนัง วานกลืนวารีมีประโยชน์กับเขามากจริงๆ เขาสามารถใช้งานมันได้อย่างอิสระ อย่างไรก็ตาม เพราะเขายังเป็นจอมยุทธขั้นสี่ เขาจึงไม่สามารถปลดปล่อยพลังอำนาจที่แท้จริงของสิ่งประดิษฐ์ทางจิตวิญญาณระดับสูงนี้ได้อย่างสมบูรณ์ ลี่ฉิงซานดึงหอกน้ำแข็งกลับมา จอมยุทธขั้นหกร่วงลงบนพื้น ลี่ฉิงซานมองย้อนกลับไป คนที่ยังเหลือรอดอยู่คือจอมยุทธขั้นหกที่ประตู แต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกัน ประตูไม้ที่เขาต้องการเปิดพังทลายลงอย่างสมบูรณ์ เขาพยายามคลืบคลานออกไปอย่างยากลำบาก ผู้บ่มเพาะสันโดษคนอื่นๆ ถูกระเบิดทำลายจนเหลือเพียงเศษซาก เช่นเดียวกับยันต์สายฟ้าฟาดที่จะทรงพลังขึ้น เมื่อถูกใช้งานในสภาพอากาศที่มีพายุฝน ห้องเล็กๆ ที่ถูกปิดตาย และเก็บแรงระเบิดของยันต์ระเบิดเพลิงสีชาดเอาไว้ ทำให้แรงระเบิดกลายเป็นยิ่งรุนแรง กระทั่งจอมยุทธขั้นหกก็ยังได้รับบาดเจ็บสาหัส เมื่อพวกเขาไม่มีสิ่งประดิษฐ์ทางจิตวิญญาณสายป้องกัน ลี่ฉิงซานถือดาบของเขา และเดินเข้าไปอย่างช้าๆ จอมยุทธขั้นหกมองย้อนกลับไปด้วยความหวาดกลัว ขณะที่เขาพยายามรวบรวมพลังปราณที่เหลืออยู่ในร่างกาย อย่าฆ่าข้า ข้าถูกบังคับให้ทำเรื่องนี้ ลี่ฉิงซานไม่หยุด ใบหน้าของเขาไม่เปลี่ยนแปลงเช่นกัน แต่มีเศษเสี้ยวของความสงสัยอยู่ในดวงตาของเขา ราวกับเขากำลังครุ่นคิดเกี่ยวกับคำถามที่เพิ่งเข้าใจ เขาเดินเข้าไปหาจอมยุทธขั้นหกและยกดาบขึ้น หยุด ผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรีมาแล้ว หลายสิบร่างกระโจนออกมาจากภูมิประเทศที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ ดาบวายุและดาบบินชี้ไปที่ลี่ฉิงซาน และพร้อมโจมตีทุกเมื่อ ทักษะเร้นกายหายไป และเผยให้เห็นชุดเครื่องแบบของผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรี พวกเขาล้วนเป็นตัวตนระดับผู้บัญชาการ ผู้นำกลุ่มสวมชุดเครื่องแบบสีแดงเข้ม เขาเป็นผู้พิทักษ์หมาป่าทองแดง เขาไม่มีดาบอยู่ในมือ แต่มีโซ่เล็กๆ พันอยู่รอบมือ อาก เสียงกรีดร้องดังขึ้น ลี่ฉิงซานปล่อยดาบของเขาร่วงหล่นลงไป และทำให้ศีรษะของจอมยุทธขั้นหกหลุดออกจากร่าง และกลิ้งไปตามขั้นบันไดของกระท่อมยกสูง กล้าดีอย่างไร ชายชุดแดงโกรธจัด โซ่ในมือของเขาหนาขึ้นและยาวขึ้นทันที ปลายโซ่กลายเป็นอสรพิษที่พุ่งไปทางลี่ฉิงซาน ลี่ฉิงซานเอียงศีรษะเล็กน้อยเพื่อหลบหัวอสรพิษ แต่โซ่กลับเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศ ก่อนจะรัดพันรอบเอวของเขา หัวอสรพิษพุ่งฉกไหล่ของเขา และทำให้พลังปราณในร่างของเขาถูกผนึก ชายชุดแดงดีใจ ขณะที่ริมฝีปากของเขาโค้งตัวขึ้นเป็นรอยยิ้มเย้ยหยัน โซ่อสรพิษเป็นสิ่งประดิษฐ์ทางจิตวิญญาณระดับสูง ที่เขาแลกมาหลังจากทำภารกิจมากมาย เขาสามารถใช้มันได้ตามใจปรารถนา มันเหนือกว่าดาบบินทั่วไป เมื่อมันรัดพันร่างกายของคู่ต่อสู้ มันสามารถผนึกพลังปราณของพวกเขา ด้วยสิ่งนี้ เขาสามารถจับอาชญากรที่ชั่วร้ายได้มากมาย ผู้บัญชาการหมาป่าทมิฬคนอื่นๆ ผ่อนคลายลง มีเพียงหญิงงามผู้หนึ่งเท่านั้นที่ขมวดคิ้วเล็กน้อย นางสวมชุดเครื่องแบบของผู้บัญชาการหมาป่าทมิฬ การบ่มเพาะของนางอยู่ที่ขั้นห้า ท่ามกลางคนเหล่านี้ นางอ่อนแอที่สุด อย่างไรก็ตาม เมื่อนางมองไปที่ชายร่างใหญ่ และซากปรักหักพังที่อยู่ด้านหลังเขา นางรู้สึกสงสัย จากสิ่งที่ได้ยินมา เศษซากของนิกายบัวขาว ชิวรุ่ยลิว พร้อมกับผู้บ่มเพาะสันโดษหลายสิบคนที่เขาคัดเลือกมาเป็นพิเศษ ชิวรุ่ยลิวเป็นเพียงจอมยุทธขั้นเจ็ด ดังนั้นผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรีประจำพื้นที่จึงส่งผู้บัญชาการหมาป่าทองแดงมาเพียงคนเดียว และระดมผู้บัญชาการหมาป่าทมิฬที่อยู่รอบๆมา เพื่อให้ความช่วยเหลือ นิกายบัวขาวเป็นศัตรูตัวฉกาจของผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรีในเขตรุยอี ตัวตนระดับสูงระดมคนกลุ่มนี้มาเพื่อจัดการฉิวรุ่ยลิวเพียงคนเดียว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเป้าหมายรับมือยากเพียงใด อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ดูเหมือนคนทั้งหมดจะตายไปแล้ว พวกเขาถูกฆ่าด้วยชายผู้นี้ แต่นางสังเกตเห็นอย่างชัดเจนว่า แม้ชายผู้นี้จะถูกล่ามโซ่ แต่เขาไม่ตื่นตระหนกแม้แต่น้อย เข้ามา ชายชุดแดงดึงโซ่อสรพิษ แต่เขากลับต้องตกตะลึง เมื่อลี่ฉิงซานไม่ขยับเลย เจ้าเข้ามา ลี่ฉิงซานคว้าโซ่เหล็กและดึงอย่างแรง ชายชุดแดงรู้สึกถึงแรงมหาศาล มันมหาศาลจนเขาไม่สามารถต้านทาน เขาถูกดึงขึ้นสู่อากาศและรู้สึกไม่อยากจะเชื่อ ความแข็งแกร่งทั้งหมดของจอมยุทธส่วนใหญ่มาจากพลังปราณของพวกเขา มันจะเป็นไปได้อย่างไรที่ชายผู้นี้จะมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ หลังจากถูกผนึกพลังปราณเอาไว้ ลี่ฉิงซานคิดว่าข้าจะไม่แพ้ผู้ใดในด้านพละกำลัง แต่ผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรีมาที่นี่ได้อย่างไร พวกเขาค้นพบตัวตนของข้าและต้องการจับข้างั้นหรือ เขาชำเลืองมองกลุ่มผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรีทั้งหมด และหยุดอยู่ที่หญิงงามผู้นั้น นางก็คือเฉียนหงจือ เขาไม่เคยคิดว่านางจะมาด้วย แต่ดูเหมือนนางจะจำเขาไม่ได้ นั่นหมายความว่าพวกเขาไม่ได้มาหาเขา ดังนั้นเขาจึงผ่อนคลายลงเล็กน้อย นอกเหนือจากเฉียนหงจือ ผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรีคนอื่นๆ ต่างตกตะลึง แม้อู่เกินจะเป็นเพียงผู้บัญชาการหมาป่าทองแดง แต่เขาก็อยู่ในระดับที่เหนือกว่าผู้บัญชาการหมาป่าทมิฬ เขาแข็งแกร่งมาก เขาเป็นจอมยุทธขั้นแปด คนอื่นๆ ล้วนอิจฉาสิ่งประดิษฐ์ทางจิตวิญญาณที่อยู่ในมือของเขา แต่พวกเขาไม่เคยคิดเลยว่า คนผู้นี้จะถูกโค่นโดยผู้บ่มเพาะสันโดษที่ไร้ชื่อเสียง พวกเขารีบเข้าไปช่วยอู่เกิน ดาบบินพุ่งไปข้างหน้า คนที่ไม่สามารถใช้ดาบบินก็ส่งดาบสายลมออกไปจากดาบวายุ เฉียนหงจือกล่าว ระวัง ร่างกายของเขาแข็งแกร่งมาก เขาอาจเป็นผู้บ่มเพาะร่างกาย อู่เกินไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ ขณะที่เขาบินอยู่ในอากาศ อย่างไรก็ตาม ต่อหน้าผู้ใต้บังคับบัญชา เขารู้สึกอับอาย นั่นทำให้เขาหน้าแดงด้วยความโกรธจากความอัปยศที่ได้รับ เขาควบคุมโซ่อสรพิษให้ขดตัว และต้องการบีบรัดลี่ฉิงซานจนตาย เขาเพิกเฉยต่อคำกล่าวของเฉียนหงจืออย่างสิ้นเชิง แม้ฝ่ายตรงข้ามจะเป็นผู้บ่มเพาะร่างกายจริง แต่เขาปฏิเสธที่จะเชื่อว่า ผู้บ่มเพาะร่างกายจะสามารถหลุดรอดไปจากโซ่อสรพิษของเขา